ที่ห้าสิบ ฉันจำได้ว่ามนุษย์ธรรมดาอย่างพวกนายเลี้ยงสัตว์ก็ทิ้งขว้างตามใจชอบไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม นายท่าน เอ่อ นั่นเป็นเพราะลูกแมวกับลูกหมาในโลกมนุษย์ต้องพึ่งพาเจ้าของ สิ่งมีชีวิตอย่างบอสจิ๋วน่าจะไม่ใช่ละมั้ง เหล่าจิ๋วต้องไม่พอใจมากแน่ๆแต่ว่า แต่ว่า ขอโทษนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ เจ้าคิดว่าจะทำเช่นไร จะให้ข้ารับผิดชอบเจ้า ข้าไม่เต็มใจหรอกนะ เจ้าไม่เต็มใจสินะ แต่ข้าก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว สัญญาหยวนซี่ทำแล้วแก้ไม่ได้ ใคร ใครบอกว่าจะแก้ล่ะ ขอแค่ฝ่ายหนึ่งวิญญาณแตกสลายก็จะแก้ได้โดยปริยายแล้ว คือว่าถึงข้าจะเบื่อแต่ข้าก็ไม่ได้อยากตาย ยังไงปกติข้าอยู่คนเดียวก็ไม่ได้มีความสุขอะไรอยู่แล้ว ไม่งั้นเจ้า เจ้าก็มาสนิทกับข้าสิ อยากบิดคอเจ้าเซียนตัวเล็กนี่ให้ตายจริงๆเลย ช่างเถอะ ข้าเซียนตัวเล็กๆไปตนหนึ่งก็ไม่ถือว่าเก่งกาจอะไร <coughs> เจ้ามีนามว่าอะไร เออ ถ้าเขารู้ตัวตนของข้าจะเป็นเหมือนเทพเซียนอื่นๆหรือเปล่า งั้นก็ ย่าเจียงหลี่ ข้ามีนามว่าเจียงลี่ เซียนย่าเจียงลี่หรือ งั้นหลังจากนี้เราก็มาพบกันที่นี่ละกัน วางใจได้ ข้าจะเลี้ยงดูเจ้าเอง ที่แท้เจียงลี่ก็แค่ชื่อที่พูดขึ้นมามั่วๆสินะ งั้นทำไมบอสจิ๋วถึงได้แคร์ขนาดนั้นล่ะ นายมีฐานะเป็นแม่ทัพหยวน อาศัยอยู่บนที่สูงมานานแล้ว จากที่พูดก็น่าจะมีนิสัยเย็นชา แต่ไม่นึกเลยว่าจะเอ่อ กลับกัน บางทีเหล่าจิ๋วคงเห็นเทพเซียนเย็นชาจนชินแล้ว ไม่เคยเห็นคนอย่างนายมาก่อน สรุปแล้วเขาก็มาเจอกับนายทุกปีตามที่สัญญาไว้ อย่างที่คาดไม่ถึงเลยล่ะ พูดตรงๆคือจะบอกว่าผมโง่สินะ ปีที่หนึ่ง ทำไมยังไม่มาอีกล่ะ ไม่มาแล้วรึ เจ้ามาแล้ว ทำไมไม่มาสุ่มมาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลย นึกว่าเจ้าลืมนั้นแล้วซะอีก กอดหน่อยกอดหน่อย ปล่อยนะ เจ้าของก็ควรกอดสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วไม่ใช่หรือ เจ้าจะกอดข้าก็ได้ ข้าไม่ถือ นี่ข้าเป็นบ้าอะไร ถึงได้มาหาเจ้าเซียนตัวเล็กนี่นะเนี่ย ขอกอดหน่อย ขอลูบหน่อย ขอลูบ ขอดูแลหน่อย ปีที่สอง เจ้าตัวเย็นอย่างกับน้ำแข็งเลยจริงๆ ร่างกายมนุษย์อุ่น อุ่นมากเลยนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นเกล็ดหรือ จากที่เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นเกล็ดทั้งตัว ก็น่าจะมีขนทั่วทั้งตัวด้วยไม่ใช่หรือ นายก็เป็นแค่หญ้าเจลลี่ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้มีผล ไม่ได้มีผมสักหน่อย แล้วทำไม พอกลายเป็นคนแล้วถึงได้มีผมล่ะ อ่าฮ่าฮ่า จริงด้วย เจ้าฉลาดจริงๆ เฮ้อ ระหว่างข้ากับเจ้าโง่นี่ เขาคงไม่ได้แต่ทำให้ข้ากลายเป็นคนโง่ไปด้วยแน่ พวกนายก็ได้เจอกันแบบนี้แหละ โดยสรุปแล้ว นิสัยที่พิลึกเออ มีความคิดแปลกๆ ก็ดึงดูดความสนใจเหล่าจุ้มมาตั้งแต่ต้น โดยไม่ได้ตั้งใจแน่นอนว่าตอนนั้น เขามักจะโกรธจัดมากจนอยากจะฆ่านายให้ตาย เหล่าจิ๋วอยู่ในร่างเทพมานานแล้ว สีสันแห่งช่วงเวลาของเขาก่อนหน้านั้นก็มีอยู่แค่สีเดียว แต่การปรากฏตัวของนายทำให้เขามีสีสันที่เข้มข้นต่อมา เขาก็เกิดหวั่นไหวเพราะนาย หา วะวะหวั่นไหว